เจ๊ไพบูลย์เนี่ยไปที่สวนสัตว์เขามีเขาเขาทำอะไรบ้าง
น่าจะแจก
เขาให้ช้างไปทำอะไรบ้าง
น่าจะแจก ให้กินโต๊ะจีน แล้วก็ เอ่อ ให้ให้ตังค์ให้ตังค์อยู่วัดมันบ่ ลงไปวัดอีกมันจะเอาไปไปบ่ดิ
บ่ได้ไปพวกพวกนั้น
อ๋อเฉพาะช้าง
พวกช้างที่ตกงาน
อ๋อโอเคโอเค
อืม
ค่ะทางเรามีสินค้ามาบริการแล้วนะคะ เป็นหมอนสวยๆค่ะ เป็นของฝากของที่ระลึกนะคะ มีสามแบบสามสีนะคะ นี่ค่ะ นี่คืออีกด้านหนึ่งนะคะ มีสีฟ้าชมพูแดง อีกด้านหนึ่งก็จะเป็นรูปของหมู่ดาวนะคะ เอาไว้เป็นของฝากของที่ระลึกได้นะคะ สนใจก็ทักมาได้นะคะ ที่เพจพายดาวมงคลหรือ Facebook เสรีชนหัวนาคำแล้วเราก็มีเสื้อเด็กนะคะ มาให้บริการแล้วนะคะ นี่ค่ะ มี S M L เอ็กซ์ แอล นะคะ สนใจก็ทักเข้ามาได้นะคะ ทักมาได้ที่เพจพายดาวมงคลหรือ Facebook เสรีชนหัวนาคำ ศูนย์ แปด ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด สาม หก ศูนย์ แปด สอง นะคะ ขอบคุณค่ะ
หนูดาวมีสติกเกอร์ไลน์แล้วนะครับ โดยพิมพ์ไปว่าช้างพลายดาวมงคล แล้วกดไปตรงคำว่า Creator ครับ ก็จะเห็นสติกเกอร์ของหนูดาวปรากฏขึ้นมา สามารถเลือกดูได้เลยนะครับ ขอบคุณทุกคนนะครับผม ขอบคุณครับ ทำอะไรอยู่อาบน้ำแป๊บ
สวัสดีครับ วันนี้มาเยี่ยมเจ๊ไพบูลย์กับชื่นใจนะครับพ่อดาวมาเยี่ยม วันนี้จะมาชวนเจ๊ไพบูลย์ครับ เจ๊ไพบูลย์ เดินไป ที่สวนสัตว์นะครับ เขามีโครงการที่ว่า บินบรีฤทธิ์นะครับ มาแจก อาหารช้างนะครับ มาให้อาหารช้าง เจ๊ไพบูลย์นี่ก็โอ้โห อ้วนล่ำใหญ่มากนะครับ สมบูรณ์ดีมาก ก็อู้จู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 โอ้โหหลายนะเองเจ๊ไพบูลย์ อ้วนอุดมสมบูรณ์ดีมากขออะไรลูก ขออะไรครับ ไม่ใช่ลูกเลยแม่เลยเนาะโอ้โห ดูดูใบหูนะครับสังเกตใบหูกลางแบบนี้เข้าไปประชิดตัวไม่ได้นะครับ ก็ช้างใครช้างมันนะครับ แล้วเราจะไปสัมผัสกับช้างเขาก็ไม่ได้นะครับเพราะว่า อันตรายมากนะครับ อย่าง หวานจำโป๊ะไปจับสัมผัสช้างผมก็ต้องระวังตัวเซฟตัว ดูดูดู ชื่นใจชื่นใจครับไปหาพี่เดือนไหมครับ ดูอุ้ยดูดูดู ดูท่า ทำอะไร ดูขา ขากล้วยด้วยขาหลัง แน่ แน่ จับมือได้ไหมนี่ จับมือได้ไหม จับมือได้ไหมนี่
ระวังช้างผมนะครับ
อ๋อทำไมครับ
เดี๋ยวหัวกับประกัดปิวนะครับผม
ไม่มีหัวสับปะนัดนะครับมีแต่หัวสับปะรด จู จับมือได้ไหมครับ
จับได้ครับ
ผมว่าจะมาชวนแม่ เจ๊ไพบูลย์เนี่ยไปที่สวนสัตว์เขามีเขาเขาทำอะไรบ้าง
น่าจะแจก
เขาให้ช้างไปทำอะไรบ้าง
น่าจะแจก ให้กินโต๊ะจีน แล้วก็ เอ่อ ให้ให้ตังค์ให้ตังค์อยู่วัดมันบ่ มันไปวัดอีกมันจะเอาไปไปบ่นี่
บ่ได้ไปพวกพวกนั้น
อ๋อเฉพาะช้าง
พวกช้างที่ตกงาน
อ๋อโอเคโอเค
อืม
อืมอืมอืมเดี๋ยวผมไปปลูกหญ้าก่อนครับ
ครับครับครับ ทางโครงการเขาจะให้ควานช้างนะครับไปปลูกหญ้าก่อนแล้วก็ให้ช้างไปตามไปทีหลังนะครับ ตอนนี้ผมก็มาดู สาวชื่นใจนะครับ สาวชื่นใจจะวันนี้คงไม่ได้ไปครับไปแต่เจ๊ไปบุญนะครับเพราะว่า ควานคนเดียวเนาะน้องเสือน้องเสือเขาก็ติดธุระ ก็จะให้ไปเดินกับพี่เดือนของเรา อย่างแม่ สาวชื่นใจนี้ว่าจะชวนไปอยู่ที่บ้านดาวนะครับ บ้านพี่เดือนว่าให้ไปดูอยู่ด้วยกันดูว่า เห็น ชื่นใจเขาชอบพี่เดือนนะครับว่าจะลองไป ผสมพันธุ์ดูไม่รู้ว่าพี่เดือนเราก็ไม่เคยนะครับ ก็จะลองดูว่า จะผสมพันธุ์เป็นไหมเพราะว่าช้างยังอายุยังไม่มาก ถ้าผสมพันธุ์ได้ถือว่าโอเคครับดู ว่าถ้าเป็นประมาณว่าที่ว่าผสมพันธุ์ได้ลูกออกมาจะเป็นแบบไหน ดู ชื่นใจก็สายโหดพี่เดือนก็สายโหด ก็ช้างอายุประมาณนี้ก็จะซนนิดหนึ่งนะครับ ดูมีขนายด้วยมีงานเล็กๆออกมาเขาเรียกว่าขนายนะดู อายุ เขาผมจะเข้าไปจับสัมผัสไม่ได้นะครับไม่กล้าเหมือนกัน ดูลักษณะเจ๊ไพบูลย์นี่อู้สุด อ้วนอุดมสมบูรณ์ดีมากครับ ช้างหุ่นแบบนี้นี่ ไม่ไม่ตื่นง่ายนะครับ จะไปไหนมาไหนจะแบบว่ามีเครื่องเสียงหรือว่ามีเครื่องยนต์เสียงดังโอเวก็ไม่มีตื่นนะครับ แต่รูปลักษณะเหมือนกับ ชื่นใจนี่โอ้โหไม่แน่ครับ ไม่แน่กับเหมือนกับพี่พี่เดือนของเรานะครับหุ่นแบบนี้ พี่ดาวก็เหมือนกันนะครับน้องดาวหมูดาวเราก็เป็นช้างที่หุ่นแบบ ประมาณเจ๊ไพบูลย์ก็ จะ แต่ว่าไม่ตื่น ไปไหนมาไหนก็เชื่องมาก คอกช้างเขาทำความสะอาดดีมากครับ เป็นโรงปูนซีเมนต์อย่างดีนะครับ ทำความสะอาดดีมาก อยากกินหญ้ามั้ง เจ๊กินหญ้าเจ๊ เจ๊กินหญ้าไหม กินหญ้ากินกล้วย มาดีมีเสียงมานี่เจ๊ มาดีมีเสียงมานี่ เจ๊ ฮะ มาดีว่าเป็น โอ้โหนี่โกดังครับโกดังอาหารช้างเขา กล้วยมีแต่กล้วยสวยๆเลยครับ จะไปให้เจ๊ กับให้ชื่นใจ มาบ้านเขาไม่ไม่ได้ลงทุนอะไรนะครับ เอาของเขาให้ช้างเขากิน เจ๊ เจ๊กินกล้วยไหม เจ๊ครับ เจ๊ครับสวัสดีสวย โอ้ต้องเอา อ่ะเจ๊เอาเจ๊เอออ่ำ อ๊บโอ้โห กินเป็นเครือเลย ช้างอายุขนาดนี้ครับโตอายุประมาณยี่สิบสามสิบหรือว่าโตกว่านี้ก็จะกินปริมาณกินอาหารก็เยอะนะครับ เห็นไหมครับ กล้วยเครือเดียวครับเรียบร้อย เดี๋ยวไปให้สาวสวยเรา สาวสวย เสียงหน่อย เสียงหน่อยค่ะ สวัสดีสวยๆเดี๋ยวลูก เสียงขอเสียงดังๆได้ยินไหม โอ้โหเสียงแค่นี้ลูกเอาเต้นเต้นเต้นเอาเต้นเต้นเต้นพ่อสั่งได้ไหมเต้นเต้นเต้น ชื่นใจเต้นนะลูกเต้นเต้นเต้นเอาเต้นเต้นเต้นเอาเต้นก่อนลูก ไม่เอาเต้นเต้นเต้นแบบไหนลูก โอ้โหหวัดดีอย่างเดียวเลยเอาโทษนะครับต้องยื่นให้นะครับ ต้องโยนให้ เพราะว่าน้องชื่นใจสายโหด ก็ไม่กล้าเข้าไปชิดตัวนะครับเพราะว่า ไม่ใช่ช้างเราเนาะ ของใครของมัน ดูครับวิธีการกินกล้วยครับ กินได้ใจจริง สาวชื่นใจเอ้ย ดูมีการเต้นด้วย กินกล้วยทีละเครือนะครับเครือหนึ่งมีอยู่สองสามหวีนะครับ อย่างพี่เดือนของเราก็กินประมาณนี้ครับอย่างหมูอ้วนก็กินทีละลูก ว่าช้างยังเด็ก วันนี้ก็ ขวัญจำโปทำความสะอาด ได้ดีมากครับช้างแต่ละเชือกแต่ละตัวของครอบครัว ของ น้องโบบานดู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  นี่เดี๋ยวเขาเจ็บกินนะครับ ถ้ากินแบบนี้เดี๋ยวเขาเจ็บกินให้หมดนะครับ อร่อยไหมลูก โอ้แป๊บเดียวจะหมดแล้ว โอ้โหแป๊บเดียวหมด หุ่นเหมือนพี่เดือนนะครับหุ่น ช้างรูปลักษณะอย่างนี้ไม่ใช่ว่าผอมนะครับเป็นหุ่นแบบนี้ ลักษณะเหมือนคนเรานะครับหุ่น สวยมากครับถ้าหุ่นอ้วน เหมือนกับเจ๊ไพบูลย์เนี่ยถ้าเป็นสาวๆนี่โอ้โหไม่ได้นะครับ ไม่สวยนะครับช้างอ้วนคนอ้วน ต้องเป็นหุ่นเหมือนกับ สาวชื่นใจหุ่นกับพี่เดือน อ้วนอุดมสมบูรณ์ดีมาก วันนี้ก็จะไปกินอาหารนะครับที่ทางโครงการของ สวนสัตว์นะครับ คุณบรรดีฤทธิ์นะครับมาเยี่ยม ชาวช้างจังหวัดสุรินทร์เรานะครับเป็นปลาบปลื้มดีใจมากครับที่ เป็นความสำคัญของช้างไทยเรานะครับ ก็ ท่านก็มาแจก ของ ให้ชาวช้างมาแจก อาหารการกินให้ช้างนะครับ เดี๋ยวผมก็จะไปแล้วครับวันนี้ก็มาชวนเจ๊ไพบูลย์ไปด้วย ว่าทีแรกว่าจะเอา ชื่นใจไปก็ไม่กล้าเอาไปนะครับเพราะว่า ยังไม่คุ้นเคยกับพื้นที่ของเรานะครับยังไม่คุ้นเคย ก็ จะเอาแต่เจ๊ไพบูลย์ไปเป็นเพื่อนพี่เดือนนะครับ ก็สุดท้ายนี้ก็อย่าลืมนะครับช่วยสับตะไคร้กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง ดาวเคียงเดือนแฟมิลี่เป็นกำลังใจให้พวกเราถ่ายคลิปวิดีโอให้แฟนคลับ เอฟ ซี ได้ดูหรือท่านผู้ชม เพิ่งเข้ามาติดตามนะครับ ก็สุดท้ายนี้ก็อย่าลืมนะครับติดตามกดติดตามด้วยนะครับ ช่องช้างพายดาวมงคลแล้วก็ช่อง ดาวเคียงเดือนแฟมิลี่แล้วก็ช่อง Elephant Thailand ให้เป็นกำลังใจให้พวกเราทำคลิปวิดีโอให้แฟนคลับ เอฟ ซี หรือท่านผู้ชมได้ชมนะครับ สวัสดีครับ